สวัสดีครับ อ๊อฟ ศุภณัฐมาแล้วมากับคลิปส่วนตัวนะครับ เรียกว่าเป็น home video ครั้งแรกของมือถือเครื่องนี้นะครับ ก็ใช้เป็นประโยชน์หน่อย ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่อ๊อฟคิดถึงบ้านวันหนึ่ง ก็เลยเนี่ยอยากจะกลับมาดูงาช้างที่เมื่อก่อนเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ชั้นวิดีโอที่ปีนขึ้นไปดูตั้งแต่ตัวกระเปียกหนึ่งเนี่ยฮะแต่ตอนนี้เนี่ย วันนี้ก็ ประเด็นสำคัญจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่คิดถึงบ้านอย่างเดียวครับ อ๊อฟคิดถึงป๋าตั้งหาก วันนี้อ๊อฟจะแอบกลับมาเซอร์ไพรส์ป๋าครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับก็เป็นเข้าใกล้วันพ่อเข้ามาทุกทีแล้ว วันพ่อแห่งชาติประจำปี 2010 นะครับ ก็จริงๆแล้วอ๊อฟก็ คือ รักป๋ามากนะครับ ก็ต้องกลับมาหาป๋าทุกๆปีอยู่แล้ว ยิ่งวันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลย อ๊อฟก็อยากจะมาสร้างวันนี้ให้เป็นวันที่มีความสุขที่สุด เป็นวันครอบครัวของอ๊อฟนะครับ แล้ววันนี้อ๊อฟมาเซอร์ไพรส์ป๋า ป๋าก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เรียกว่าตอนนี้ป๋าก็ไป นวดอยู่ ระหว่างรอนวดนี้ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาหรือยังอ้อทีมงานมาแล้ว ทีมงานโอ๊ตนะครับ ใส่หูฟังอยู่บอกว่าป๋ามาแล้วนะครับ เบิกตัวป๋ากันเลยครับโอเค วันนี้จะได้ ทำคลิปนี้แหละ เป็นคลิปที่ให้คนดูทั่วประเทศได้คิดถึงป๋า คิดถึงคุณพ่อกัน อ้าวป๋ามาแล้ว เชิญป๋ามาเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับนี่
บ นี่เกลียวกราว
เพิ่งรับป๋ามาสดๆเลยเหมือนเดินเข้ามา
ขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย อยู่ใกล้ๆงานหน่อย ครับ ก็วันนี้นะครับถือว่า สมมุติแล้วกัน ถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติ วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ก็ อ๊อฟก็ถือว่าเป็นตัวแทนลูกๆทั่วประเทศแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ
อ๋อ
แล้วก็มีโอ๊ตด้วยพี่ชายนะครับ
ตัวแทนพี่ชายทั่วประเทศ
ครับ
เอา
ครับผมก็
เราต่อเลย
ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีเรื่องงามยามดีเนี่ย อ๊อฟก็ไม่ได้มาตัวเปล่าแน่นอนครับ วันนี้อ๊อฟมีพวงมาลัยมาด้วยอ่ะอยู่ไหนมาเลย
มาแล้ว
อ่ะรูปหัวทำไว้เป็นรูปหัวใจเลยโชว์ให้ดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อย
พวงมาลัยพวงมาลัย
นี่
นี่ครับรูปหัวใจใช่
มอบดอกดาวเรืองด้วยความรักนะครับ เป็นรูปหัวใจครับ วันนี้ก็ต้อง ขอโอกาสนี้มอบพวงมาลัยนี้เป็นตัวแทนความรักนะครับ ให้กับป๋าด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณนะครับ ต้องขอบคุณป๋าที่ทำให้อ๊อฟ หรือว่าลูกๆนะครับ มีวันนี้ แล้วก็ อ๊อฟอยากจะบอกป๋าว่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงมากๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ป๋าทำงานหนักนะครับ ขอให้ป๋า มีความสุขทุกๆวัน ทำงานไม่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย เพราะว่า ก็ได้ความรักจากลูกๆทุกๆคนอยู่แล้วนะครับ อ๊อฟรักป๋าครับ ทีนี้เอาโอ๊ตบ้างโอ๊ตบ้าง จับไมค์
ส่วนโอ๊ตนะครับก็ ถือว่าอยู่ใกล้ชิดป๋าครับอยากให้ป๋ามีความสุขอยากให้ป๋าไม่เหงาอยากให้ป๋า มาทำงานอย่างราบรื่นโดยโอ๊ตก็มาช่วยงานป๋าอยู่ตลอดเวลา แบบว่าเป็นคู่หูกันได้เลยนะครับเป็นมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้ <laughs> ยังไงโอ๊ตนะครับอยากจะให้ป๋านะครับสุขภาพดีไม่มีโรคมีภัยอยากให้ป๋า สามารถทำงานแล้วก็สร้างฝันของป๋าให้ บรรลุถึงความสำเร็จขั้นสูงสุดที่ป๋าตั้งใจไว้เลยนะครับ โอ๊ตกับอ๊อฟเนี่ยจะได้รับ
อานิสงส์
อานิสงส์ไปด้วยนะ
<laughs> รวยเร็วๆรวยไวๆ
ว่าจะได้ครอบครัวของเราทุกคนจะได้รวยๆนะครับ ไงก็ขอให้ป๋า อวยพรโอ๊ตอ๊อฟด้วยนะครับ
อะไรๆก่อนอื่นที่จะอวยพรขอมีคำถามหน่อยละกันครับ
ก่อนอื่น
ขอถามป๋าหน่อยปลุกป๋าก่อนครับป๋ายืนนานนิ่งไม่รู้หลับไปหรือยัง ป๋าตื่นแล้วใช่ไหมครับ <laughs>
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ขอถามคำถามแรกก่อนเลยครับเป็นคำถามสุดฮิตเนาะ คำถามแรกถามว่า คุณสุเทพคิดยังไงบ้างครับกับการย้ายค่ายของคุณอ๊อฟ ศุภณัฐที่เรียกว่าเป็นเด็ก AF อะครับผม
เรื่องการย้ายค่ายของอ๊อฟ ศุภณัฐหรือ V4 AF ก็เป็นการที่ว่าเขาได้หาประสบการณ์ในตามล่าฝันมาแล้ว 5 ปี ซึ่งอยู่กับ UBC Academy ก็ตอนนี้ได้ย้ายค่ายมาอยู่แกรมมี่ก็คิดว่า ให้เขาหาประสบการณ์ใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็จะได้เป็นที่รักของคนทั่วประเทศ
ครับ
ก็ขอให้ หาประสบการณ์แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีให้ประชาชนพี่น้องทั่วประเทศไทยทั้งแฟนเพลงและก็ผู้ที่อยู่ ในกรุงเทพหรืออยู่ทั่วประเทศไทยได้ ชื่นชมในการร้องเพลงของอ๊อฟ ศุภณัฐครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับโอ้โห
ถือว่าควบไปควบอวยพรไปเรียบร้อยแล้วเลย
นี่แหละครับก็ลูกๆก็อ้อนเก่งติดป๋านะครับก็ อ้าวยังไงก็ขอบคุณป๋ามากๆแล้วกันนะครับที่ทำให้อ๊อฟกับโอ๊ตแล้วก็เฮียเอกนะครับที่วันนี้ไม่สามารถมาได้มีทุกวันนี้เป็นลูกๆที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ เนี่ยทำให้เป็นคนดีจนถึงทุกวันนี้ได้ด้วยต้องขอขอบคุณป๋ามากวันนั้นวันนี้ต้องขอมอบดอกไม้ประจำวันพ่อนะครับให้กับป๋าด้วยแล้วก็ขอบคุณป๋ามากๆครับ
ขอบใจมากขอให้ลูกทุกคนก็มีความสุขความเจริญและกัน
อ่ะโอเค ก็ปีละครั้งแล้วกันนะครับเราก็มากราบเท้าพ่อกันหน่อยแล้วกันเนาะโอเคเลยเอาวางไมค์ก่อน1 2 3 1 2 3กล้องแพนตามหน่อย
สองสาม
ครบเซตเอาครบเซตเอากอดด้วยกอดด้วยกอดกอดกอด
ก่อน
เอาหอมคนละข้าง1 2 3
ใกล้ชิดเลย
<laughs> บายบายเป็นอันเสร็จพิธีบายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกลับไปดูแล
คุณพ่อด้วยนะครับ
คุณพ่อที่บ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ